วันนี้พาเพื่อนๆมาทำผัดมาม่าใส่ไข่นะครับ วัตถุดิบนะครับ มาม่า3ห่อ ผงปรุงรส2ซอง ไข่ไก่3ฟอง รสดีหมู1ช้อนชา พริกไทยป่น1ช้อนชา ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนชา น้ำสะอาด3ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนชา ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ20กรัม ผักชีหั่นตามชอบ แครอทซอย35กรัม และผักกาดขาว90กรัมครับ ขั้นตอนแรกทำส่วนผสมน้ำซอสก่อนนะครับ นำน้ำตาลทรายลงชามผสม ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวาน รสดีหมู พริกไทยป่น และน้ำสะอาด3ช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการลวกเส้นนะครับ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปครับ พอน้ำเดือดใส่เส้นมาม่าลงไปนะครับ ต้มให้เส้นแตกออกจากกันนะครับ แล้วเทน้ำเย็นลงไปเพื่อให้เส้นเหนียวนุ่มนะครับ ตักขึ้นพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ นำไข่3ฟองลงไปทอดนะครับ ยีไข่ให้แตกออกจากกันนะครับ จนไข่สุกแล้วตักขึ้นพักไว้นะครับ ขั้นตอนการผัดนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ นำกระเทียมสับลงเจียวให้หอมนะครับ เสร็จแล้วนำผักกาดขาวลงไปผัดนะครับ ตามด้วยเส้นมาม่าที่ลวกไว้ลงผัดนะครับ ตามด้วยน้ำซอสที่เราผสมไว้นะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ใส่ผงปรุงรสของมาม่าลงไป2ซองนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยแครอทซอยนะครับ ใส่ไข่ที่เราทอดไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาม่าผัดไข่ ตักใส่จานพร้อมรับประทานนะครับ ตกแต่งจานด้วยผักชีซอยนะครับ ให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ